น้องปีใหม่ วันนี้กลายเป็นเด็กกอง ช่วยทีมงานยกป้าย ขยันแต่เด็กเลยลูก ขึ้นชื่อว่าตัวติดกันอยู่แล้วนะคะสำหรับคู่แม่ลูกแอฟทักษอรและน้องปีใหม่ ที่ไปไหนคุณแม่ก็จะพาน้องปีใหม่ไปด้วย และยิ่งโตน้องยิ่งรู้ความ พอได้ตามไปช่วยคุณแม่ปุ๊บ ก็ได้เข้าไปช่วยทีมงานทำนู่นทำนี่ปั๊บ ล่าสุดโพลิพัทก็ได้เผยเบื้องหลังเทปสัมภาษณ์มิวนิษฐาและไฮโซเซน ซึ่งน้องปีใหม่ก็ได้ไปร่วมงานด้วย และน้องก็น่ารักน่ารักด้วยการเอาไวท์บอร์ดมายกคิวการ์ดให้กำลังใจทุกคนที่กำลังทำหน้าที่ รวมทั้งช่วยเขียนการ์ดตามสโลแกนของสามแซบที่ว่า และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซบที่สุดใน 3 โลก 3 แซบจนทีมงานดีใจกันใหญ่ น้องเรียนรู้ไวมากๆ ว่าแต่วันนี้เป็นเด็กยกคิวการ์ด อนาคตมีโอกาสได้เป็นโปรดิวเซอร์เลยนะเนี่ย เรียกได้ว่าเห็นตัวเล็กแบบนี้ก็เก่งฉลาดไม่เบา แถมยังลายมือสวยอีกต่างหาก สมเป็นที่สุดความภูมิใจของแม่แอฟจริงๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ